ฮัลโหลสวัสดีค่ะ เซลลใบปอนะคะ จากพัฒนาการค่ะ วันนี้นะคะที่ศูนย์เรามีรถอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ เจ้าตัวนี้เลยค่ะ เป็น GSX R1000R นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำแดงนะคะ ต่อด้วยเจ้า Gixxer เลยค่ะ Gixxer นะคะ ตัวนี้นะคะ ใครที่แบบชอบซีซีกลางๆ น้อยๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าคนไหนที่ชอบแบบหัดขี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สองคันนี้เลยค่ะ เจ้า Gixxer ค่ะ 250 นะคะ ตัวนี้จะเป็นคาตานะค่ะ ตัวนี้จะมีสองสีจะเป็นอีกสีนึงจะเป็นสีเงินค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ SV 650 ค่ะ จะมี SVX กับ SVA นะคะ ตัวนี้จะเป็น SVA พี่ใหญ่สุดเลยค่ะ ฮายาบุสะนะคะ ตัวนี้จะเป็น Gen 2 นะคะ Gen 3 ตอนนี้ยังไม่มาค่ะ น่าจะมาเร็วๆนี้ค่ะ วันนี้นะคะใบปอก็จะมาพาชมแค่นี้แหละค่ะ พี่ๆคนไหนนะคะ สนใจอยากออกรถนะคะ ติดต่อใบปอได้เลยนะคะ บ๊ายบาย